สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อ่ะ โอ้ย อาบน้ำอาบท่าครับ เมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนวานนะครับ กะเสร็จจากการที่ไปให้กำลังใจนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋ง พ่อโจ น้องอิ๋ง <laughs> อยู่ทางหมอชิต 2 นะครับ มื้อนี้อยู่ลาดกระบังบ่นะครับ มื้อนี้แลงนี้นะครับ แต่พี่น้อง ผมขอเว้าก่อนสิหลับสินอนกันนะ นี่ก็ประมาณตี 5 แล้วมั้งนะครับ คือ หลังจากเสร็จจากการแสดงที่หมอชิต 2 ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้ไป เขาเอิ้นว่าร่วม ถ้าเว้าเป็นภาษาไทยก็แบบทางการ ร่วมรับประทานอาหารกับบอสโจนะครับ ร่วมรับประทานอาหารกับบอสโจ ไปกินข้าว แล้วชวนไปกินข้าวนะครับ แล้วก็เลย ก็มี หนึ่งในนั้นก็มีเฮียหน่อยนะครับ หนึ่งในนั้นมีเฮียหน่อย ระหว่างรับประทานอาหารเนาะ เพิ่นก็เว้าตาม เขาเอิ้นว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เว้ากัน ระดับผู้นำ นี่ ระดับผู้บริหารนะครับ เรื่องที่ผมสิมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนี่ยนะครับ บ่เคยเปิดเผยหม่องใดมาก่อนนะครับ การพูดคุยนี้นะครับ เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณตี 2 นี่ ที่ผ่านมานี้นะครับ ระหว่างบอสโจกับเฮียหน่อยครับ นี่นะครับ มีการดิวลับ แต่ว่าตอนนี้มันบ่ลับแล้วล่ะ ผมเอามาเว้า มันเลิกลับแล้ว <laughs> มันเลิกลับแล้วครับ นะครับ มันเลิกลับแล้ว ดิวนี่ก็คือมันเป็นโปรเจกต์ มันเป็นโปรเจกต์ จะเกิดขึ้นหรือไม่นั้นนะครับ ต้องเบิ่งกันในอนาคต บอสโจกับเฮียหน่อยเนี่ย ได้พูดจาได้ปรึกษากันในส่วนของอยากสิมีรายการ พี่น้อง อยากจะทำรายการเป็นของตัวเอง นะครับ อยากจะทำรายการเป็นของตัวเอง มันสืบเนื่องจากว่านะครับ เมื่อวานพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้ไปถ่ายรายการก็มาดิครับเนาะ ก็มีตลกชั้นแนวหน้านะครับ รายการก็มาดิครับ พี่น้องก็สิฮู้ดีนะครับ เป็นตลกที่ทันสมัยที่ทำ เขาเรียกว่าแผนงานหรือคอนเซปต์หรือนะครับ การดำเนินรายการที่มีความทันสมัยมากๆ ตามกระแสมากๆ แล้วบอสโจลาวมักแฮงครับ ลาวเลยได้มาเว้ากันกับเฮียหน่อยนะครับ ในเรื่องนี้ว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับ ที่ซื้อชั่วโมง ซื้อผังรายการนะครับ ซึ่งร่วมมือกันกับเฮียหน่อยนะครับ เพราะว่าเฮียหน่อยเพิ่นเป็นเจ้าของโปรเจกต์หมอลำไอดอลเนี่ยนะครับ ซึ่งรายการหมอลำไอดอลเนี่ยเป็นรายการใหม่ที่เรตติ้งสูงมากครับ ณ ตอนนี้ แล้วบัดทีนี้เราก็เลยว่า ถ้าสมมุติมันเกิดขึ้นได้ มันควรสิตั้งชื่อว่าจั่งใด <coughs> มันควรจะไปในแนวทิศทางไหน มันจะเป็นไปได้หรือไม่ นี่ เป็นชื่อนั่นสิเป็นชื่อรายการหยังแหน่ ลาวก็เว้าไปเด้ อิหยังก่อนล่ะ ทอล์กโชว์ ตลก อิหยังก่อเขาเอิ้น สิเอาไปทางแบบตลกบ่ หรืออิหยังจั่งใด เชื่อบ่ครับ เรื่องนี้ สอนุชยังไม่รู้เลยครับ เพิ่งรู้พร้อมๆ กันกับการกินข้าวมื้อคืนเนี่ย เพิ่งรู้เลย <laughs> นะครับ อันนี้คือเรื่องแรกที่เกิดจากการสนทนาในระหว่างรับประทานอาหารเมื่อคืนนะครับ บ่แม่นว่าผมสวดลวดเอามาเว้าเด้นะครับ บ่แม่นว่าผมสวดลวดเอามาเว้า อันนี้นะครับ บอสลาวบอกเว้าโลดนะครับ เว้าจากับพี่น้องได้เลยนะครับ ว่าถ้าสมมุติเพิ่นมีรายการอีหลี มันเป็นตาคือบ่ แล้วรายการนี่ควรสิเป็นแนวใด นี่นะครับ เอาเว้าซื่อๆ ครับ ถ้ารายการทุกสิ่งทุกอย่างคือเฮียหน่อยเพิ่นเว้า หมอลำไอดอลเกิดขึ้นมาได้จั่งใด เกิดขึ้นมาจากว่าเฮียหน่อยลาวเป็นคนมักเบิ่ง นะครับ ถ้าตามแผนงานบริษัทเขาจะเรียกว่าเป็นผู้ซื้อ ใช่ไหมครับ มันก็จะมีภาษีซื้อภาษีขายลักษณะนี้เป็นผู้ซื้อ ก่อนหน้านี้คือเฮียหน่อยลาวเป็นผู้เบิ่งมักเบิ่ง แล้วทีนี้ลาวเลยคิดว่าลาวมักหยัง ลาวก็เอาสิ่งนั้นมาเฮ็ด คือรายการหมอลำไอดอล ลาวมักหมอลำนะครับ ลาวมักหมอลำ ลาวมักวิถีความเป็นอีสาน ความเป็นหมอลำ จนลาวได้เป็น เขาเอิ้นว่าเจ้าของหัวหน้าวง ย้อนความมักของลาว เป็นผู้มักเบิ่ง จนได้สร้างรายการเป็นของเจ้าของนะครับ แล้วบัดทีนี้ สิ่งที่บอสเว้าในเรื่องว่าอยากสิมีรายการกับเฮียหน่อยนี่ ก็เกิดจากการที่บอสลาวมัก ลาวมักรายการก็มาดีครับ มักแฮงครับ ลาวบอก ลาวว่า คือรายการเนี้ยเป็นรายการที่บอสอึ้งมากครับ แล้วชอบมาก ชอบสุดๆ เลยนะครับ ลาวบอกเลยครับว่า ฮาทุกช็อต ฮาทุกฉาก ทุกฉากจริงๆ นะครับ แล้วบอกได้เลยครับ ห้ามพลาดเลย ลาวว่าเบิ่งให้ได้ว่า น้องอุ๋งอิ๋งครับ เสียน้ำตา รายการตลกหยังเฮ็ดให้น้องอุ๋งอิ๋งเสียน้ำตาได้ แล้วตลกยังไงทำให้น้องอุ๋งอิ๋งเสียน้ำตา น้องอุ๋งอิ๋งจะเสียน้ำตาแบบไหน หัวเราะจนน้ำตาไหล หรือดราม่าจนน้ำตาไหลนะครับ อย่าลืมว่าเป็นรายการก็มาดีครับ ก็เป็นรายการที่ตลก ทันสมัย ผมชอบมากนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะครับพี่น้อง เบิ่งจั่งซี้เด้อ รายการก็มาดีครับเนี่ย เพิ่นเป็นรายการที่ออนแอร์ปุ๊บ เอาลงแอปดำเลย เอาลงทีทีเลย TikTok เว้าได้เทื่อเดียวพอ ออนแอร์เสร็จปุ๊บ เอาลงเลย ออนแอร์เสร็จปุ๊บ เอาลงเลย พี่น้องเข้าไปเบิ่งครับ กี่ล้านแล้วครับตอนเนี้ย คนติดตาม แล้วยอดที่เขารับชมเนี่ย เท่าไหร่ครับ แต่ละคลิปไปดูครับ เว้าง่ายๆ คือถืกทาส ถืกทาสลาวคัก สำหรับรายการนี้เฮ็ดให้ความคิดลาวขึ้นมา เฮาในฐานะที่เป็น FC นะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นได้หรือไม่ แล้วถ้าเกิดขึ้นจริงๆ สิเป็นรายการแบบไหน เนี่ย นี่คือเรื่องแรกครับ บทการสนทนาเมื่อคืนที่ผ่านมาไม่ใช่แค่เรื่องนี้ครับ นะครับ มีเรื่องที่สองสิเว้าให้พี่น้องฟังอีก นี่คือ ผมเกริ่นไว้ก่อน ไตเติ้ลไว้ก่อน ผมสิไปนอนก่อน ผมอยากนอน ก่อนจะไปเว้าคลิปที่สองน่ะ ผมขอนอนก่อนนะครับ เรื่องที่สอง ไกด์ไว้ก่อนเลย ขึ้นคอนเซปต์ไว้ก่อนเลยครับ ไม่เคยมีในวงการ ไม่เคยมีในวงการหมอลำ ไม่เคยมีใครจัด ไม่เคยมีใครทำ บอสโจ ลาวสิเฮ็ดครับ ไปนอนก่อนครับ เดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ